นะคะก็กำลังจัดของเลี้ยงเพล
แอร์ปอก่อนแต่เตื้อ อันนั้นแกมเอาลงมาสะดวก
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า ก็วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปงานบวชนะคะ งานบวชน้าของเราเองนะหรืออานะอาสิเออ งานบวชอานะคะ ก็จะพากันไปที่วัดชัยชนะนะคะ ไปงานบวชก็คือได้เตรียม อ่าได้เตรียมของได้เตรียมอะไรไว้หมดแล้ว เจอกันค่ะ ค่ะทุกคนเราก็แวะมาตลาดฮอดแป๊บหนึ่งนะไป จะเอ่อซื้อของเพิ่มไปเลี้ยงเพลพระเนี่ย อันนี้นะคะนี่เลย ผัดปูม้า
แกงเขียวหวานหมู
อันนี้เราซื้อมามีแอบอ่องหมูกับ น้องมัน ตลาดฮอดเช้าๆนะคะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดฮอดช่วงเช้านะคะ
ค่ะทุกคนก็ถึงแล้วนะคะ วัดชัยชนะ วัดที่อาของเราจะบวชนะคะ วัดนี้เลยก็ได้มีการ เอาของที่ เตรียมมานะคะ ยกลงเข้าโรงครัว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเลี้ยงเพลพระนะคะ อืมร่วมอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดเลย อันนี้คือ ญาติๆนะคะที่มาร่วม งานบวช วันนี้ นี่นะคะ คนครัวเข้าโรงครัว Hello. เนยเนยเนยโอ้ยทำไมหัวหน้าไปด้วยไอ้ยังมันเนี่ยอันเนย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  ก็กำลัง ล้างถ้วยล้างจานเตรียมของเตรียมเอ่อเตรียมถ้วยเตรียมจานเอาไว้ใส่กับข้าวที่เราได้ทำกัน เมื่อวานใช่เมื่อวาน ช่วยจัดแจงนะคะล้างผลไม้อะไรเรียบร้อย รองานบวชค่ะนะคะ ก็กำลังจัดของเลี้ยงเพล นี่เลย นี่นะคะก็จะมีผลไม้มีของข้าวของหวานนะคะ ที่จะเลี้ยงเพลกันในวันนี้ เดี๋ยวไปจัดของก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังมัดมือนะคะ
ลุงลุงป้าป้าที่มาร่วมงานบวชนะคะ ก็กำลังรอมัดมือให้กับนาคค่ะ
นี่นะคะนี่ อันนี้คือน้าเรานะคะน้าเราบวช นี่เลยเป็นนาค ตอนนี้แม่กำลังมัดมือให้น้าอยู่นะคะ
ถ่ายรูปให้กับปู่ค่ะ เก็บเป็นที่ระลึก
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะเขาก็ได้ทำการมัดมือสำหรับคนที่จะเตรียมบวชนะคะนาค อันนี้ก็จะเป็นแบบ บริเวณภายในวัด ภาพวาดสวยจังเลยอ่ะ ดูสิ อืมมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อู้ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเขา เขาทำแบบนี้เลยตอนแรกคิดว่าไม่เสร็จแต่ว่าน่าจะเป็นทรง ทรงแบบ แบบนี้ นี่นะคะก็เป็นบริเวณภายในวัด สวย นี่เลย ไม่ใช่สิเขายังทำไม่เสร็จป่ะเนี่ยแต่ว่าเขาแค่เอามาติดไว้ก่อน ใช่แน่ๆอันนี้กองใหญ่นะคะ เราขอเดินดูรอบๆ อ๋อตรงนี้ก็เป็นออกไปข้างนอกลานวัดเลยนะคะ โอ้ บรรยากาศดี อันนี้ก็จะเป็น กับข้าวนะคะ ของพระในวันนี้ ให้พระได้ฉันเพลนะคะ
ก็จะมีทั้งของคาวของหวานนะคะ และก็ผลไม้
ค่ะก็นี่นะคะ อันนี้ก็เราได้เตรียม เตรียมเรียบร้อยให้พระได้ฉันเพลนะคะ นี่เลย
ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กำพ่อก่อนแต้มเตื้อ
ได้เข้าร่วมในงานบวชนะคะรู้สึกปลื้มปิติมากๆเลย
อานักกำ โอลงมาตโน เละ และกำแม่แถมคนที่เออไปบรรลุว่า
เห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพ่อกับแม่ของนาคนะคะ
แม่มันเนอ เนาะ เรียนตัวนั้นหนึ่งต้น
เอสาหังพันเต จิระปรินิพุตัมปิ ตังมะคะวันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
เจริญ พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของศาสนาและเป็นผู้ที่อนุญาตให้มีการบรรพชาอุปสมบท ถามว่าพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เราหันอยู่นี่หมายถึงพระพุทธรูปนี่ก็ ซึ่งก็ปัจจัย ซึ่งพระพุทธพระพุทธเจ้านั้นก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเป็นพระพุทธเจ้าด้วยการฝึกฝนด้วยการฝึกตัวเก่า พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่เราเอง เราก็สามารถที่จะ ฝึกตัวเก่าให้ เป็นอย่างก็ได้ แม้แต่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ถ้าฝึกฝนสร้างบารมีเพียงพอนะเราสามารถที่
ภาพบรรยากาศในงานบวชนะคะ มีลุงลุงป้าป้ามาร่วมงานบวชเยอะเลย เห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ
สารณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต สารณสีลังยาจามิ ตติยัม
ยะมหังวทามิตังวะเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พอบวชเป็นพระแล้วเราก็จะใส่บาตรให้กับพระที่บวชใหม่นะคะ และแล้วพิธีก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ ลุงลุงป้าป้าที่ได้มาร่วมในงานบวชครั้งนี้ เห็นแล้วรู้สึกปลื้มปิติมากๆเลยค่ะ ได้เห็นเบื้องหลังก่อนจะบวชนะคะ ก็คือการทำกับข้าว การ ร่วมด้วยช่วยกันจนถึงพิธีบวชค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ มางานบวชอานะคะที่วัด ชัยชนะท่าข้ามฮอดนั่นเองนี่ก็ จบไปแล้วนะคะ อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งข้าว <sighs> อิ่มมากเลยตอนนี้ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย